คนที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย ก็จะเอาชีวิตรอดได้สำหรับอุทกภัย วาตภัยหรือภัยจากธรรมชาติขั้นรุนแรงไม่ว่าจะมาในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่พายุสึนามิ ไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดินไหว โอ้โห เขาบอกว่าคนที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย จะเอาตัวรอดได้ศีล จะคุ้มครองเราจะเป็นเกราะคุ้มภัย นะครับ ถ้าอยู่ในศีลเนี่ยศีลเนี่ยอย่างน้อยศีลห้าก็พอแล้วครับถ้ายังบางคนบอกว่าโอ้โหศีลห้านี่ผมก็พยายามนะแต่เป็นเรื่องยากมันก็เป็นเรื่องยากจริงๆนะครับหลายๆเรื่องที่เราผิดศีลผิดศีลไม่พอผิดธรรมด้วย ถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านยังมีเวลาคือการที่จะเริ่มต้นใหม่ในการ ปฏิบัติธรรมในการถือศีลเนี่ยมันไม่สายหรอกครับเราเริ่มได้ตลอดเวลา เราเริ่มได้ทุกอาการเลยบางคนบอกไม่มีเวลาเลยที่จะมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม แล้วถามคำหนึ่งว่ามีเวลาหายใจไหมเพราะลมหายใจเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับ ลมหายใจดับ ชีวิตดับ ลองกั้นหายใจดูลองไม่หายใจดูสิครับ ตาย ลมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เราไม่มีเวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ดูแค่ลมหายใจก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้วครับมีสติตามรู้อาการน่ะ เดินยืนนั่งนอน ทำอะไรก็แล้วแต่กินข้าวก็ดีพูดก็ดีให้มีสติตามรู้เขาเรียกว่าเจริญสติ คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็เจริญสติแล้วเจริญเจริญสติถ้าขาดสติมันก็เที่ยวไป คิดไม่ดีพูดไม่ดีไปเที่ยวไปด่าพ่อด่าแม่เขาอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ยิ่งผิดศีลเข้าไปอีกเพราะนั้นมีสติอยู่กับตัว ระหว่างทำงานระหว่างที่ทำอะไรก็แล้วแต่ตามดูลมหายใจก็ยังดีนะลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญตามดูลมหายใจเข้าไว้ บางคนไม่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 ต้องการที่จะภาวนาก็ไม่ต้องภาวนาหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ นะครับเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสติเป็นเรื่องสำคัญมากเมื่อคุณมีสติปุ๊บเดี๋ยวสติมีสติมาปัญญาเกิด จริงๆไม่ใช่ปัญญาในเชิงเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายในเชิงทางโลกไม่ใช่อย่างนั้น ปัญญาที่เป็นวิชาไม่ใช่อวิชา อ่ะ วิชาคืออะไรปัญญารู้ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยในสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้หรือในจักรวาลนี้ รู้ว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ของของเรานะครับมีปัญญารู้ในเรื่องของหิริโอตปะที่แปลว่ามีความเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาป มีปัญญารู้ในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทา ก็คือ ทำจิตให้เป็นกลาง อยู่เหนือบวกเหนือลบ เหนือสุขเหนือทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าปัญญา ไม่ใช่ปัญญาที่โอ้โหเรียนมาแล้วก็เป็นคนที่คิดเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายหรือคิดในเรื่องทางโลกอ่ะที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนทำมาหากิน อย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าวิชาหรือปัญญาเขาเรียกอวิชชา วันนี้ถึงเวลาแล้ว นะครับภัยธรรมชาติเตือนเรามาเยอะมากแล้วก็โอ้โหหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราจะเห็นหลายๆประเทศภูเขาถล่มมา แล้วก็ภูเขาเนี่ยนะครับ สมัยเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วผมมีโอกาสไปกราบหลวงพ่อจำเนียร วัดถ้ำเสือแต่ไม่ได้ไปที่วัดนั่นหรอกพอดีท่านมาบ้านเพื่อนที่กรุงเทพแล้วก็ไปกราบท่านมีเวลาที่จะ น้อมสนทนากับท่านเนี่ยอยู่หลายชั่วโมงเลยท่านก็เตือนนะว่าลูกเอ้ย เวลามันเกิด น้ำท่วมโลกขึ้นมาเกิดฝนตกกระหน่ำขึ้นมาเนี่ยอย่าไปอยู่แถวแถวภูเขานะภูเขามันจะถล่มทลายแล้วก็ถ้าใต้ภูเขาน่ะมันเป็นดินเลนน่ะน้ำมันเยอะๆเยอะๆมันเป็นดินเลนลึกๆลงไปเนี่ยภูเขามันทรุดตัวยุบลงไปได้นะ เนี่ยพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าท่านเตือนมา ผมก็ยังจำเลยโอ้ทีแรกเลยว่าโอ้ถ้าน้ำท่วมเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ทางทางแถวแถวภูเขาสูงๆดีกว่าโอ้โหแล้วพอดีเราก็เห็นข่าวอย่างที่ท่านบอกจริงๆภูเขาถล่มน้ำเซาะตกจากที่สูงต้นมงต้นไม้มากับสายน้ำโอ้โหน้ำนี่แดงฉานเลยน่ากลัวมาก อันเนี้ย คนที่มีสติ แล้วก็มีปัญญา เขาจะรู้จักเอาตัวรอด คนที่อยู่ในศีลในธรรมคนที่ปฏิบัติธรรม เขาจะรู้จักเอาตัวรอดเพราะว่าพวกนี้พอปฏิบัติไม่มากๆมากๆแล้วเขาจะเห็นสัจธรรม เขาจะเห็นความเป็นธรรมชาติของโลกของจักรวาล ความเป็นธรรมชาติของตัวตนเราของคนของสัตว์ของสิ่งของไม่ใช่แค่ต้นไม้สายน้ำสายลมแสงแดดอย่างเดียวสายฝนอย่างเดียวเราก็เป็นธรรมชาตินะร่างกายเนี้ยเป็นธาตุนะทุกสรรพสิ่งเป็นธาตุธาตุหมดเลยธาตุดิน นะครับธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุ แม้กระทั่งพระธรรมก็พระธรรมธาตุ นิพพานนิพพานธาตุมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่ธาตุธาตุขันธ์น่ะ ร่างกายนี้ประกอบด้วยขันธ์ห้า ใช่ไหม ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะขันธ์ห้า ที่เป็นธาตุ ส่วนที่เป็นเนื้อก็เป็นธาตุธาตุดิน ที่แข็งแข็งที่เป็นกระดูกธาตุดินของเหลวน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายเสมหะ น้ำตาธาตุน้ำ อุ่นๆในร่างกายธาตุไฟ อารมณ์หายใจลมที่หมุนเวียนอยู่ในร่างกาย ธาตุลมธาตุทั้งสี่มาประชุมตัวรวมตัวกันเป็นรูปร่างนี้มาเปรียบเสมือนบ้านเช่าให้จิตวิญญาณเราเนี่ย เข้ามาอาศัยมาปฏิสนธิแล้วเราก็ไปยึดติดโอ้โหหลงรูปหลงตัวหลงตน ทั้งๆที่มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราไม่พอยังไปยึด รูปของคนอื่นด้วยนะ จิตวิญญาณของคนอื่นด้วยไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าเข้าเจ้าของเขาด้วย อันนี้ ลูกฉันอันนี้เมียฉันอันนี้ สามีฉันอันนี้กิ๊กฉัน อะไรก็ไม่รู้พ่อไปยึดไปยึดรูปขันธ์ของคนอื่นอีกต่างหากขนาดของตัวเองยังไม่ใช่ของตัวเองถึงเวลาก็ต้องแตกดับไปแยกไปคนละทิศคนละทาง แยกไปก่อนเลยคือธาตุลมออกไปปุ๊บลมดับ จิตวิญญาณอยู่ไม่ได้ออกปุ๊บธาตุไฟดับตามก็เหลือธาตุน้ำกับธาตุดินที่ยังแยกกันช้านิดหนึ่งค่อยๆพุพองน้ำเลือดน้ำหนองเริ่มไหลเยิ้มออกมาธาตุดินค่อยๆสลายไปเน่าเปื่อยไปอะไรไปใช่ไหมถ้าไม่เผาอ่ะ ก็เหลือแต่กระดูกโครงกระดูกค่อยๆย่อยสลายไปกี่กี่ร้อยปีก็ไม่รู้ก็ค่อยๆหายไปสูญหายสลายคืนไปตามธาตุต่างๆสู่กลับคืนธรรมชาติวิญญาณล่องลอยไปตามแรงกรรม นะครับวิญญาณไม่ได้ท่องเที่ยวไปไหนแต่กรรมพาวิญญาณล่องลอยไปเกิดในแดน ที่ตัวเองได้สร้างไว้ ทำกรรมดีไว้ก็ไปเกิดในที่ที่ดีทำกรรมไม่ดีก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัมภเวสีเร่ร่อน ลำบากลำบนทุกข์ทรมานทำกรรมดีหน่อยก็มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาหกชั้นเป็นพรหมอีกยี่สิบชั้น ถ้าคนตัดกิเลสได้เลยล่ะอยู่เหนือจักรวาลเลยล่ะก็เข้านิพพานไป นะครับ อยู่เหนือบวกเหนือลบก็คือ ไม่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือกุศลเหนืออกุศลทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลย เป็นธาตุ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 วิญญาณของเราจิตของเราก็เป็นวิญญาณธาตุ มันก็จบไปแต่คนทุกวันนี้ไม่เข้าใจกันครับยังยึดรูปยึดข้าวของยึดสมบัติโลก ตกเป็นทาสของสมบัติโลกตกเป็นทาสของสิ่งสมมุติหยิบกระดาษขึ้นมาพิมพ์มาปั๊มว่าเป็นเงินอันนี้เรียกว่าเงินก็แย่งแย่งกันอย่างเงี้ยหยิบโลหะมาปั๊มเป็นเหรียญเป็นเงินเป็นของมีค่าสร้างนู่นสร้างนี่มาผืนแผ่นดินจับจองซื้อกันบางคนมีเงินก็โอ้โหตุนกันไว้เต็มไปทั่วบ้านทั่วเมืองไม่เอาเฉพาะประเทศไทยก็มีบางคนหลายๆประเทศก็ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยรู้หรอกว่าตัวเองในผืนแผ่นดินตรงไหนบ้าง เดี๋ยวว่าจะไปเหยียบผืนแผ่นดินที่ตัวเองจับจองไว้เลยยังไม่มีโอกาสจะไปเลยแล้วก็ไม่ใช่ของตัวเองเป็นแค่ในตัวในหนังสือฉบับหนึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นของสัตว์โลกทั่วไปเป็นของโลกนะ ไปดูดิผืนแผ่นดินตรงไหนบ้างที่เป็นของเราเจาะไปก็มีไส้เดือนอยู่มีมดอยู่มีแมลงอยู่มีนกกาอยู่เต็มไปหมดน่ะมันเป็นของสมบัติโลกไงคุณก็บอกของนี้เป็นของฉันก็ไปตู่เอามาอย่างเงี้ยกอบโกยกันโดยที่ กอบโกยได้เท่าไหร่ก็กอบโกยทรัพยากรธรรมชาติแหล่งอาหารทุกอย่างจริงๆเขามีไว้ให้เพียงพอต่อสัตว์โลกนะ ที่อยู่อาศัย หรือว่าอาหารต่างๆนี่มันเพียงพอแต่ไอ้คนที่โลภเนี่ยมันตุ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 น